วันนี้จะมาแนะนำนะคะ ตัวชุดประตูอัตโนมัตินะคะค่ะ เบื้องต้นก็จะมีในส่วนของตัวมอเตอร์นะคะ ไว้สำหรับ control ปิดเปิดประตูนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ controller ค่ะ ไว้สำหรับควบคุมอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ให้ประตูเปิดปิดได้ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของอุปกรณ์เปิดปิดนะคะ อุปกรณ์เปิดปิดก็จะมีตัวไมโครเวฟเซนเซอร์นะคะ ซึ่งมีรูปลักษณะแตกต่างกันไปนะคะ สามารถใช้งานร่วมกันได้ค่ะ ก็จะมีตัวส่วนของ Combine Sensor แล้วก็ตัว Motion Sensor ในส่วนนี้เองเราก็จะมีในส่วนของ Remote Control นะคะ สามารถใช้งานร่วมกับประตูอัตโนมัติได้ค่ะ แล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะคะ ซึ่งติดกับกระจกหรือว่าเป็นสวิตช์ระยะไกล สามารถปิดเปิดได้ เปรียบเสมือนกับตัว รีโมทคอนโทรลนะคะ ตัว No Touch สามารถติดที่ built-in กับตัวกรอบประตูได้นะคะ เป็นสวิตช์ No Touch โดยไม่ต้องสัมผัส ก็จะมีสองแบบหน้าตาสองอย่างก็จะเป็นรูปลักษณะประมาณแบบนี้ ต่อไปในส่วนของตัว Safety Beam นะคะ Safety Beam ก็จะเป็นช่วยเกี่ยวกับการประตูหนีบ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวลูกล้อค่ะ ตัวลูกล้อสามบาน ตัวสวิตช์ปิดเปิดค่ะสำหรับเชื่อมต่อระบบไฟนะคะ เข้ากับตัวประตูอัตโนมัติ ท่านใดสนใจตัวประตูอัตโนมัตินะคะ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะ Easy Easy กับ Dolly Solution ค่ะ